แม่ขอแม่ขอแม่ขอ
มาแล้วค่ะตำหลวงพระบางค่ะ
ไม่เคยกินเหมือนกัน
พิกัดที่ไหนคะร้านอะไรคะ
แม่ขอ
ร้านเจเมย์
ร้านเจเม ในเมืองระยองนะคะ
แม่ขอ
ส้มตำเจเมย์
ปอปันจะเล่นหรือปอปันจะให้แม่ติดใจ
ส้มตำเจเมอันนี้
2
กับพี่
เมนู
ฟังแม่ก่อน
ส้มตำหลวงพระบาง
จะดูแฟนแบบคิดดีๆไหม
ส้มตำหลวงพระบาง
เมนูแรกค่ะ
งั้นก็นั่งดูดีๆกินนมชมพูไป
มีกุ้งด้วยนะคะ
ถ้ากลิ่นน่ะออกมาจาก กล้องได้นะคะ จะได้กลิ่นหอมปลาร้าเตะจมูกมาก น้ำลายแตกจ้ะ รอชมเมนูต่อไปจ้ะ
นั่น
อันนี้ต้มเส้นตีนไก่
นี่ไง
นะคะนี่
กินไก่ไหมไก่มาแล้ว
โอ้น่ากินมากพี่
ตีนไก่ไม่ตีนไก่มาด้วย
น่ากินมาก
ไม่กินไก่เหรอ
นี่ค่ะน่ากินมากค่ะ
รู้ที่กินแล้ว
ใช่
รู้ที่กินแล้ว ต่อไปอ่ะ
เอามายั่วเราใน TikTok เขาทำอยู่
อันนี้ลาบปลาดุกใช่ไหมคะโอ
อยากกินนมเหร้ อ
น่ากิน อันนี้ไก่ย่างค่ะ อันโน้นน่ะไส้ย่างค่ะ
เอ้ยเนยนมหล่นลูก
อันนี้ตำซั่วค่ะ
ตำซั่ว
ตำซั่วขนมจีนค่ะป๊าด
เอาขวดเหรอ
น้ำลายแตก
เปิดต้อง
เออต้องให้เขาถ่ายก่อนนะ
ให้เวลาเขา
อันนี้ยำปูนา
ต้องให้เขาถ่ายก่อน
หน่อยนะ
กินไปเลยค่ะ
ง่วงแล้ว
กินไปก่อนล่วงหน้าเลยค่ะ กินให้หมดเด้อคุณพี่ อันเนี้ย
อร่อย
อันนี้ยำปูค่ะ
ปรุงแบบไม่หวาน
ตำหลวงพระบางนี่น่ากินค่ะ
อร่อยนะหลวงพระบางออกพี่แกจะชอบ
ต้องชิม เหรอคะ
กินเลยจ้ะ
อร่อยใช่ไหมคะ
กินให้หมดเลยลูกเอาปอปันไม่กินไก่ย่างเหรอ
จะได้อยู่นะไม่เคยทาน อย่าทักอย่าทัก
กินแต่หน้าตาเขาสวยเนาะ ตำหลวงพระบางเนี่ย แต่ว่ารสชาติต้อง ตำหลวงพระบาง แซ่บ ตำหลวงพระบาง
พี่ดอนฝากเขาตรงนู้นอ่ะ
แซ่บแซ่บ
น่ากินมาก
อันนี้อะไรคะ แก
แกงเลียงเหรอ แกงเห็ดสามอย่าง
งเห็ดเหรอคะ ว้าว โอ้ กิน4 คนนะคะเนี่ย 4 คนนะเนี่ย
สี่คน
จะหมด 4 คนครึ่ง
สี่คนครึ่ง
จะหมดไหม รอชมค่ะ จะหมดไหม ว้าว นก เผ็ดมาก
ไหนเผ็ด
ตำอ่ะ
หลวงพระบางเหรอ
จ้ะ
อันนี้ลาบปลาดุก
เฮ้ยปกติพี่ดอนกินเผ็ดไม่ใช่เหรอ
กินเผ็ดอยู่แต่เรื่องของเรื่องอ่ะ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าว พอ
ลองกินข้าวลองท้องก่อน
อันแรกเข้าไปก็เลยแสบไส้
เพราะว่าปกติพี่ดอนกินเผ็ด
กินเผ็ดได้อยู่ กินลาบปลาลาบปลาลาบปลาดุก ป๊าดพี่โจ
ถนัดไหม
ถนัด
ทีหลังต้องซื้อที่ตั้งกล้องนะ
มีอยู่นะแต่ไม่ได้เอามา เกรงใจ
จะดูต่อหรือยัง
เกรงใจตั้งกล้องก็ตั้งไว้เฉยเกรงใจทำไมอ่ะ
เกรงใจร้านเขา
อ๋อ
อืม
เขายิ่งชอบ
โฆษณาให้เขาเนาะ ป๊าด
อร่อยไหม
อร่อยพี่ลาบปลาดุก โอ้ยอร่อยอ่ะ นุ่ม
หาคนทำทำอร่อยยาก
ๆนัวนัว
ลาบปลาดุก
นัวนัวกำลังดีเลยพี่ อร่อย
อืมอร่อยจริงๆมีข่ามีอะไรด้วย
อืม อร่อยจริง หอมสมุนไพรแล้วก็นุ่มๆกินกับผักสด อืมลาบปลาดุก กินกับผักเนี่ยค่ะ
อร่อยเลย
อืม
เอาน้อยเอากระเทียมหน่อยสิ
ไม่ต้องถามนะนกหรอก นกกินได้ทุกรูปแบบ
อร่อย
ต้มเส้น ต้มเส้น
ถ้าหนูได้
ไหนลองชิม
เต้น
ไส้ย่างสักอันดิ ต้องชิมได้ทุกอัน อันนี้ไส้ย่างค่ะชิม
อ่ะเด็กน้อยไม่ต้องตำเหรอลูกเด็กน้อยนมเหรอคะ ดูทีวี นมก่อนแล้วลูก
ไส้ย่างก็อร่อยค่ะนก เหนียวเหนียวหนึบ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 อ่ะอร่อยอยู่
พอเขาพูดปุ๊บก็มีน้องเนยสั่งเลยใช่ไหมไส้ย่าง เขาบอกว่ามีไส้ย่างด้วย
หนูอยากกินไก่ เอาตูดหนูไปดิไม่หายมันตูด มันกินไม่เป็นด้วยนะตูดอ่ะ
แต่นะนกไม่ค่อยเคยกิน
ตรงกระดูกเลยมันสั่งเลยเด็ก
ลาบปลาดุก
มาเดี๋ยวแม่ทำให้ ลงเหลืองมาดู พอเยอะมากคนเดียวน่ะ
จริงไหม
อืมอืมหงายหลังนะ
มีตำซั่วเหรอคะ
ใช่ตำซั่ว
ชิมหรือยังคะ
ยังเลย
เอารอก่อนรอก่อนแข่งไก่อยู่รอสักครู่
เดี๋ยวพี่แก้วกินอันนี้ก่อนตำซั่วอยู่นี่นะ กินรองท้องก่อน ต้มเส้นรองท้องก่อน
เหมือนก๋วยเตี๋ยวแหละแต่ว่าใส่วุ้นเส้น
ต้มจืดวุ้นเส้น
เหมือนต้มจืด
จะเอาเป็นปั้นหรือจะเอาเป็นคำ
มันก๋วยเตี๋ยว
ชอบตรงเนี้ยลาบปลาดุกเนี่ยอร่อย
อร่อยมากนะลาบปลาดุกเนี่ยถือว่าอร่อยนะ
อืม อร่อย
เขาทำดีอย่างเครื่องเทศเขาถึง
อืมเครื่องเทศแล้วก็รสชาติโอเค
มันแห้ง
รสชาติโอเค
ๆอ่ะถือแล้วก็ค่อยๆกัด เอามือนึงถือ แล้วค่อยๆกัดทีละคำ
มันหลุด เขามาร้านหรือว่าอยู่บ้านคนเดียวพี่ขวัญเพชรน่ะ
มาก
อยู่บ้าน ชวนมาด้วยไม่มา
ไม่เอาถือไว้แล้วค่อยๆกัดทีละคำ
เลยบอกว่าเหนื่อย <chuckles>
เมื่อวานเลี้ยงหลานเหนื่อย
ต้องพัก
เหรอ
เลิกเรียนเดินไปรถเนี่ยหลานวิ่งทุกวัน วิ่งผ่านสนามฟุตบอลทุกวัน ตาก็วิ่งไม่ทัน
ต้องรอต้องรอจนกว่าจะแม่มาเปลี่ยนคิวใช่ไหมตอนเย็น
แล้วก็ย่ากลับมาช้า
เหรอ
หลานเลิกก่อนเมื่อวาน ต้องมาเล่นกับหลานที่บ้านอีก
เมื่อวานวันศุกร์ไงมันเด็กเลิกเร็ว
หลานเลิกบ่าย 3:30ตาออกบ้านตั้งแต่
บ่ายโมง
ก่อนบ่ายโมงนิดนึง
บ่ายโมงด้วย
นางต้องมาละเมียดละไมหากินข้าวกินปลานางก่อนแล้วนางก็ไปรับหลานนางไปชีวิตตาต้อง
เพราะว่าต้องพลังงาน
slow life อย่าไปเร่งรีบนาง
หมายถึงคุณหลานเหรอคะ
คุณตาด้วย
อ๋อคุณตา
แล้วคุณตาก็ต้องเอาตาให้น้อยก่อนเพราะคุณตามา
อืม
คุณตาก็เติมพลังคุณตาก่อน
อร่อยทุกเมนูเลยค่ะเนี่ย confirm ค่ะอร่อยทุกเมนูมาชิมได้ ส้มตำเจ๊เมนะคะ
โหล
ของเขาขึ้นชื่อในระยองเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเริ่มแต่งหน้า
ขึ้นชื่อเลยใช่ไหมคะ
พอดีวันเนี้ย
ขึ้นชื่อในระยองเลยอะค่ะ
ที่ตึกอ่ะเขาเหมือนพี่บิ๊กโทรมาบอกว่าเขาทำมิเตอร์ใหม่ แล้วเขา ไฟมันจะดับถึงประมาณบ่ายสาม
ใครมาเที่ยวระยองก็ GPS พิกัดร้านส้มตำเจ๊เมได้เลยนะคะ
อ๋อ อ๋อ
GPS มาถูกอยู่ใช่ไหมคะ
พามาถึง
มี GPS ค่ะ
ส่วนเรื่องแต่งหน้ายังรับอยู่แต่ต้องดูวัน
ร้านส้มตำเจ๊เมค่ะ
เอาอะไรลูกเอาอะไร
สำหรับคลิปนี้
อ่ะเดี๋ยวดูให้แล้วเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเปิดการ์ตูนก่อนเด็กร้อง
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ใช่ เคเค
ขอตัวทานก่อนนะ
จ้ะ
ค่ะ
คะ